เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานหมูอบโอ่งที่จังหวัดสระบุรีครับมีชื่อร้านง่ายๆว่าข้าวหมูอบโอ่ง โอ่งมังกรใบเล็กๆนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับเพราะใช้ทำหมูอบโอ่งเมนูเด็ดของร้านร้านข้าวหมูอบโอ่งตั้งอยู่ที่บริเวณถนนสายพระพุทธบาทบ้านหมอตำบลพุกกลางอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีคุณพงศักดิ์ชีตรักษ์วัยห้าสิบสี่ปีเจ้าของร้านข้าวหมูอบโอ่งบอกว่าร้านนี้ไม่มีเมนูให้ดูมีแต่คนบอกเล่าพูดคุยหมูอบโอ่งจิ้มแจ่วหนึ่งชุดที่เห็นอยู่นี้ราคาห้าสิบบาทแจ่วทำถ้วยต่อถ้วยส่วนเมนูหมูอบโอ่งอื่นๆราคาสี่สิบบาทเช่นข้าวหมูอบโอ่งข้าวผัดกะเพราหมูอบโอ่งยำหมูอบโอ่งแกงขี้เหล็กหมูอบโอ่งต้มจับฉ่ายหมูอบโอ่งที่ร้านไม่มีลูกจ้างพี่พงศักดิ์ทำเองทุกอย่างคนเดียวเปิดขายได้หนึ่งปีใช้เวลาสร้างร้านห้าเดือนทำเองคนเดียวเหมือนกันครับสร้างบนที่ดินริมถนนที่พี่พงศักดิ์เป็นเจ้าของพี่พงศักดิ์บอกว่าที่เด็ดของหมูอบโอ่งของร้านคือหอมเครื่องเทศที่หมักข้ามคืนเรามาคุยกับพี่พงศักดิ์ถึงสูตรหมูอบโอ่งที่บอกว่าได้มาจากการชอบเข้าป่ากันครับ สวัสดีครับพี่พงศักดิ์ครับการชอบเที่ยวป่าเนี่ยทำให้ได้สูตรหมูอบโอ่งมาได้ยังไงครับ
แล้วสูตรที่ได้เนี่ยก็คือเราเข้าป่าหมักหมูใส่กระติกน้ำแข็งเข้าไปในป่าไปนั่งย่างนั่งกินอยู่ในป่าสามวันสี่วันอะไรเงี้ย
แล้วโอ่งมังกรล่ะครับเกี่ยวข้องได้ไงพี่คงไม่ได้แบกโอ่งเข้าไปในป่าด้วยนะครับ
เรื่องอบโอ่งเนี่ยผมไปเจอเพื่อนที่ลำปางเปิดร้านขายไก่ย่างอบโอ่งข้าวเหนียวส้มตำผมก็เกิดไอเดียว่าเออเราน่าจะเอาหมูลองไปอบในโอ่งกลับมาก็เจาะโอ่งบ้านเราเรามีโอ่งเราก็ลองทำแล้วก็ลองเอาหมูที่เราเนี่ยลองอบลองอะไรกว่าจะได้ก็ไหม้มั่งสุกมั่งกว่าจะคุมไฟได้เนี่ยพอเราได้เสร็จปุ๊บเออเรากินอร่อยเราก็เลยไปลองทำให้เพื่อนกินเออ
เออแล้วผมอยากทราบมากว่าหมูอบโอ่งเนี่ยมันต่างจากหมูย่างไหมครับ
มันมันต่างกับการย่างโอ่งเนี่ยมันเป็นทรงกลมๆเราจะเอาหมูแขวนไว้ข้างๆแล้วมันมันจะถูกความร้อนของโอ่งเนี่ยอบตกอยู่ข้างไม่ตกใส่ไฟมันก็เลยจะไม่มีกลิ่นของการไหม้ย่างแต่ถ้าเราย่างมันจะมีตะแกรงเราเอาหมูไปวางมันที่มันอยู่ที่หมูเนี่ยมันจะตกใส่ไฟพอตกใส่ไฟเสร็จปุ๊บมันจะฟุ้งตีกลับเข้ามาทำให้หมูเนี่ยเหม็นเหม็นการการย่างการปิ้งการอะไรเงี้ย
ที่ร้านไม่มีเมนูแล้วราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าขายข้าวเป็นจานสี่สิบบาทถ้าเป็นกลับก็ตั้งแต่ห้าสิบถึงร้อยหนึ่งถ้ากลับบ้านหมูเปล่าๆก็ขีดละสามสิบ
หากใครที่ขับรถผ่านถนนสายพระพุทธบาทนะครับบ้านหมอตำบลพุกกลางครับก็อย่าลืมแวะไปทานหมูอบโอ่งของร้านข้าวหมูอบโอ่งกันได้นะครับผมตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ หมูอบโอ่งต้องมีคนหมัก คนอกหักต้องมีคนใหม่ ผม แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมกับรายการทำดีรวยได้กับผม gunnapat เช่นเคยครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ